ฮัลโหล เราพาทุกคนมาที่ฟาร์มสตรอเบอรี่นะคะ จะมาเก็บสตรอเบอรี่กัน You want me to go? Yeah. เลย เราจะมา อุ้ย this one อุ้ย it look yucky เอ้ย เย้มาแล้ว You find your first one. Oh, I got a second one. Yeah, I got a second one. It's so good. โอ้ นี่ ดูนะครับ มันซ่อนอยู่นะครับ น้องไม่ค่อยใหญ่มากเลยอ่ะ น้องยังโตได้อีกอ่ะ แสนสนุก จึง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  บรรยากาศนะคะ เรามาตอนประมาณเที่ยงพอดีเลยนะ เฮ้ย เฮ้ยเซตที่สองมาแล้ว รอกล่องอยู่คนนู้นอยู่ อยู่ตรงนู้นเนี่ย ไม่มาสักที ทำงานล่าช้ามากเลย น้องไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะตรงเนี้ย เราต้องเลือกอันที่มันน่ากิน แล้วก็พร้อมแล้ว มีเด็กๆมากันเต็มไปหมดเลย One.
Wow. And half. Keep going.
Half.
Yes. สตรอเบอรี่ที่เราได้มา ยังไม่ทันจะเต็มเลยอะ แต่ว่าก็พอแล้วนะทุกคน แบบว่า
Definitely.
ทำไมคนอื่นเขาได้กันใหญ่ก็ไม่รู้อ่ะ คือเขาให้เราเก็บแค่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวอะไรอย่างเงี้ย ฝั่งนู้นมันก็แบบยังมีสตรอเบอรี่ดีๆอยู่เนาะเขาก็เก็บไว้ เก็บขาย คนที่มาเก็บตรงนี้ก็แบบสนุกสนานกันไป แต่ก็โอเค เก็บยากเหมือนกันนะ บางอันมันก็พร้อมบางอันมันก็ไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยนะ แบบว่าก็ต้องทิ้งน้องเขาไว้ไม่ใช่ว่าจะเก็บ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 อย่างเดียว ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีนะคะ ใครที่อยากมาทำฟาร์มสตรอเบอรี่แบบนี้ก็ คนที่เป็น working holiday visa นะคะทำงานแบบนี้ได้ ก็สนุกนะ เอ๊ะ บอกตัวเองเหรอ ก็สนุกดีนะคะ ประสบการณ์ใหม่ก็ไม่เคยเก็บสตรอเบอรี่มาก่อนนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่อง Chanashine Cha ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไป กันต่อที่ กลับบ้านค่ะ โอเค บ๊ายบาย